สวัสดีครับ อยู่กับบุ๊กนะครับในเพจ Asia Bookie Live Thailand นะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลเช่นเคยนะครับมาข่าวแรกกันเลยดีกว่านะครับเมื่อคืนครับลิเวอร์พูลนะครับสามารถขึ้นจ่าฝูงได้สำเร็จนะครับโดยคว้าชัยชนะนะฮะเหนือไบรตันไป2-1นะฮะเรียกว่าพลิกกลับมาชนะนะหลังจากที่ไบรตันนะครับนำไปก่อนนะหนึ่งลูกนะครับผม นัดนี้นะก็เป็นอีกนัดหนึ่งนะครับที่สล็อตนะครับพาทีมนะครับคว้าชัยชนะได้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็เรียกว่าเป็นสถิติใหม่ของผู้จัดการทีมด้วยซ้ำนะที่สามารถคว้าชัยชนะ8เกมนะฮะใน10เกมที่เตะทั้งหมดนะครับผมก็ถือว่าเป็นสถิติที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับแล้วก็เป็นการทำให้เห็นเลยนะครับว่าสล็อตเนี่ยของจริงนะฮะ <laughs> ไม่ได้มาเล่นๆนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็มีข่าวนะครับว่าเขากำลังจะเสียนักเตะนะครับคนสำคัญของทีมไปนะครับไม่ต่ำกว่า2คนนะฮะก็คือเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะที่มีข่าวนะครับว่า ราชันชุดขาวเนี่ยมีการดิวกับเทรนต์แล้วนะครับมีการดิวกันไว้ ล่วงหน้าก่อนแล้วนะเพราะว่าดูจากการที่เทรนต์เนี่ยไม่ได้ขยับเขยื้อนนะครับในเรื่องของการต่อสัญญานะครับผมแล้วก็ ทางตัวนักเตะเองเนี่ยก็ เป็นเขาเคยพูดไว้นะครับว่าสิ่งที่เขาต้องการที่สุดเนี่ยคือการคว้าบัลลังก์ดอร์นะครับแล้วก็การที่จะคว้าบัลลังก์ดอร์ได้เนี่ยเขาก็มองว่าการที่ไปอยู่กับเรอัลมาดริดเนี่ยนะสื่อก็บอกว่าการที่ไปอยู่กับเรอัลมาดริดเนี่ยน่าจะมีโอกาสมากกว่านะฮะกับการอยู่ลิเวอร์พูลนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นแฟนผมเชื่อว่าแฟนๆลิเวอร์พูลหลายๆคนก็คงติดตามข่าวนี้กันอยู่นะเพราะว่าหนึ่งเทรนต์เนี่ยยังค่อนข้างที่จะอยู่ในช่วงวัยที่เขาเรียกว่า peak ได้อยู่นะครับไม่ได้แก่เกินไปนะครับแล้วก็เป็นนักเตะคนสำคัญของทีมนะกับการวางบอลยาวของเขานะครับเราจะเห็นหลายๆทีนะเพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเล่นบอลนะฮะโดยมีปีกที่มีความรวดเร็วนะครับแล้วเราจะเห็นหลายๆครั้งเนี่ยในนัดที่อึดอัดเนี่ยเทรนต์เนี่ยก็จะเป็นคนที่เปิดบอลนะครับไปสู่ตำแหน่งปีกหรือกองหน้าทะลุเข้าไปยิงได้นะครับก็สำคัญมากๆนะครับแล้วก็ ชุดขาวเอาจริงนะฮะในการที่จะคว้าเทรนต์ไปนะครับก็ต้องติดตามต่อไปกันให้ดีเลยนะฮะในเรื่องกรณีของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะว่าสุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลจะรั้งไว้ได้อยู่ได้หรือไม่นะครับแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยก็มองว่าไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสทีเดียวนะที่จะต่อสัญญาต่อนะครับเพราะว่าตัวเทรนต์เองเนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาอยู่กับลิเวอร์พูลมายาวนานนะครับผมแล้วก็ อนาคตนี่คือกัปตันทีมเบอร์หนึ่งแน่นอนนะฮะก็ต้องดูกันต่อไปครับว่า เทรนต์จะอยู่กับสโมสรหรือจะไปหาความท้าทายใหม่อันนี้เป็นเรื่องที่คาดเดาได้ยากจริงๆครับผม โอเคครับมาอีกข่าวหนึ่งนะครับที่ผมบอกไว้เบื้องต้นว่าลิเวอร์พูลอาจจะเสียถึง2คนนั่นอีกคนนึงก็คือโมซาลาห์นั่นเองนะฮะล่าสุดนะยอร์กชมัตเคอร์นะฮะ อดีตผู้ อำนวยการสโมสรนะฮะลิเวอร์พูลนะฮะเขาได้บอกว่า ตัวเขามองว่าซาร่าเนี่ยน่าจะได้ย้ายไปลีกซาอุนะครับเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกเลยว่าลีกซาอุดิอาระเบียเนี่ยค่อนข้างที่จะพัฒนาขึ้นมากมายเลยนะครับเราจะเห็นว่าหลายๆทีมยกระดับตัวเองขึ้นมานะครับแล้วก็ เขายอมรับนะครับว่าทางลีกซาอุเนี่ยก็ทำให้หลายๆทีมของอังกฤษปั่นป่วนเหมือนกันนะครับ ในการที่เขาผลักดันลีกของเขาขึ้นมาแบบนี้นะครับทำให้นักเตะหลายๆคนเนี่ยเริ่มหันไปสนใจนะครับโดยที่ ค่าตัวนะครับหรือว่าค่าเหนื่อยค่อนข้างที่จะสูงกว่านะฮะ มากหลายเท่าตัวอยู่นะฮะกับลีกพรีเมียร์ลีกนะครับผมก็ เขาก็เชื่อว่าซาร่าเนี่ยอาจจะหันมามองนะครับในการที่จะย้ายไปซาอุดิอาระเบียเพราะว่าซาร่าเองเนี่ยต้องบอกเลยว่าณจุดนี้เนี่ยเขาอายุมากแล้วนะครับช่วงปลายอาชีพของเขานะครับผมแล้วก็ฟอร์มการเล่นเนี่ยยังต้องบอกว่ายังแข็งแกร่งเหมือนเดิมนะครับถึงอาจจะมีลดลงนิดหน่อยแต่ยังอยู่ในมาตรฐานที่ดีนะครับก็ยังเป็นนักเตะระดับท็อปอยู่ดีนะฮะแล้วก็การที่เขาย้ายไป ซาอุเร็วๆนี้เลยเนี่ยมันจะทำให้ค่าเหนื่อยของเขาเนี่ยไม่ธรรมดาแน่ๆนะครับผมแล้วก็เขาอาจจะไปหาความสนใจความท้าทายใหม่นะครับเพราะว่าซาร่าได้ถ้วยนะครับพรีเมียร์ลีกก็ได้ไปแล้วนะฮะกับลิเวอร์พูลนะฮะก็ความตื่นเต้นอะไรมันคงน้อยลงกว่ายุคที่ลิเวอร์พูลไม่เคยได้พรีเมียร์ลีกเลยนะฮะผมได้แชมป์นะฮะก็น่าสนใจครับผมเพราะว่าถ้าเกิดซาร่าไปจริงๆเนี่ย ลิเวอร์พูลนะครับจะทำอย่างไรนะ แต่ผมเชื่อนะครับผมเชื่อว่าอาร์เนส สล็อตจะจัดการได้นะครับในเรื่องของการที่ถ้าเกิดซาร่าไปเขาคงหาตัวตายตัวแทนได้นะครับเพราะว่าเห็นฝีไม้ลายมือแล้วผมค่อนข้างเชื่อมั่นในตัวสล็อตนะว่าเขาจะจัดการกับทีมได้นะครับแต่ถ้ามันต้องไปถึง2คนเนี่ยผมก็เชื่อว่าไม่มากก็น้อยต้องเกิดกับ ระบบในทีมพอสมควรเหมือนกันนะฮะก็ต้องดูต่อไปครับสำหรับแฟนๆลิเวอร์พูลครับแต่ตอนนี้ยิ้มกันไปก่อนครับลิเวอร์พูลนี่มาแรงที่สุดแล้วนะครับในลีกพรีเมียร์ลีกนะครับผมก็แพ้ยากอย่าว่าแต่แพ้ยากก็เสมอยังยากนะครับเรียกว่าชนะล้วนๆนะครับก็หวังว่าลิเวอร์พูลปีนี้นี่จะคว้าถ้วยหลายๆถ้วยที่แฟนๆคาดหวังได้นะครับผมแล้วก็ผมเชื่อว่าการที่จบฤดูกาลแบบไหนเนี่ยมันสำคัญมากๆกับนักเตะด้วยนะครับเป็นแรงจูงใจของนักเตะด้วยนะครับก็ต้องดูกันต่อไปครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับผม
บอลก็มีเกมก็มา M88 Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
โอเคครับไปที่ข่าวต่อไปนะครับหลังจากที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมก็พลาดท่าแพ้บอร์นมัธไปนะครับผมก็พลิกล็อกนะครับชนะบอร์นมัธชนะไป2-1นะครับผมเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้รู้สึกโทษนักเตะแต่อย่างใดเลยนะครับก็ยังคงภูมิใจนักเตะของเขานะครับเพราะว่าเขามองว่ากี่เดือนมาแล้วนะฮะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้แพ้ยากเหลือเกินนะครับแล้วก็เขาไม่โทษเรื่องของปัญหานักเตะด้วยนะครับต่อให้จะเป็น นักเตะหลายคนเนี่ยมีอาการบาดเจ็บแล้วก็เพิ่งกลับมาเล่นด้วยซ้ำนะฮะแต่ว่าเขามองว่าสิ่งที่ลูกทีมเขาทำอยู่เนี่ยมันทำกันมา ดีมากแล้วนะครับอาเก้อย่างนี้นะฮะก็เล่นได้อย่างคือทุ่มเทสุดๆแล้วนะครับเราจะเห็นได้ว่าหลายๆนัดเนี่ยเหมือนจะแพ้แต่ก็กลับมาได้เสมอนะครับแล้วก็มันเป็นระยะเวลาที่นานพอสมควรแล้วนะครับที่จะ พูดได้ว่านักเตะของเขาเนี่ยพิสูจน์แล้วนะครับว่าทุ่มเทเกินร้อยจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นในการที่แพ้นัดนี้เนี่ยเขา ยอมรับครับและเข้าใจได้นะครับเพราะว่าฟุตบอลก็คือมันลูกกลมๆอยู่แล้วนะครับผมมันก็ต้องเป็นจังหวะแบบนี้นะแต่ว่าผมเชื่อว่าแฟนหลายๆคนเริ่มเห็นนะครับว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในปัจจุบันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ เราจะเห็นไหมฮะถึงชนะก็ชนะคือจับนะครับผมเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการที่ยุคปัจจุบันเนี่ยผมว่านักเตะเนี่ยต้องยอมรับว่าไม่ได้แกร่งเต็มเครื่องเหมือนตอนที่ปีที่แล้วหรือปีก่อนๆนู้นนะครับผมเริ่มนักเตะตัวหลักเริ่มอายุมากนะครับและอาการบาดเจ็บเนี่ยก็เริ่มเข้ามาทักทายอยู่เรื่อยๆนะฮะมันทำให้ระบบในทีมเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ได้ แข็งแกร่งขนาดนั้นนะครับแล้วก็หลังจากที่ฟอร์มการเล่นเนี่ยเริ่มเสมอบ้างเริ่มหลุดบ้างนะครับมันทำให้ความมั่นใจของนักเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้เองเนี่ยก็ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนเดิมนะผมมองแบบนั้นนะผมเชื่อว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาเชื่อว่ายังไงกลับมาได้แน่นะแต่เวลานักเตะเล่นเนาะแต่เวลาหลังๆที่เจอสถานการณ์แบบนี้นะมันไม่ได้ comeback ได้เหมือนเดิมนะครับผมก็ต้องดูกันต่อไปครับผมแล้วก็ เราจะเห็นหลายๆครั้งว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังคงที่จะเล่นในรูปแบบเดิมนะคือการที่ทำชิ่งกันนะครับไปถึงหน้าประตูแล้วยิงนะแต่ว่าหลายๆทีมก็เริ่มที่จะเรียนรู้นะฮะวิธีการต่อสู้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมสังเกตหลายๆนัดที่นักทีมรองลงมาเนี่ยนะเจอเขาเนี่ย ก็จะมีแผนการนะที่จะจัดการกับระบบทีมของแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็ทำได้ดีด้วยนะครับทำให้แมนซิตี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแก้เกมได้คือจับพอสมควรเหมือนกันนะครับก็ต้องติดตามต่อไปครับว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ปีนี้นะจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม โอเคครับไปที่ข่าวต่อไปนะครับผมก็เป็นข่าวของเรอัลมาดริดบ้างดีกว่านะครับผมล่าสุดนะฮะมีข่าวว่าเรอัลมาดริดนะครับพร้อมนะฮะที่จะขายนะชูอาเมนี่นะฮะมิดฟิลด์นะฮะคนสำคัญนะของฝรั่งเศสนะครับผมซึ่งเดิมทีเนี่ยเรอัลมาดริดวางไว้ว่าชูอาเมนี่จะเป็นนักเตะคนสำคัญของทีมเลยนะฮะแต่เราจะเห็นว่าอาเชลตินะครับไม่ได้ให้ความสำคัญกับเขาอย่างที่คิดไว้นะครับผมคือชูอาเมนี่เนี่ยต้องลงไปเล่นตำแหน่งเซนเตอร์นะครับหลายๆครั้งนะฮะที่อาเชลตินะครับให้ลงไปเล่นในตำแหน่งที่ตัวเขาไม่ได้ถนัดนะครับไม่ได้เป็นตัวเอง สักขนาดนั้นนะครับแล้วก็โอกาส ในการเล่นของเขาก็ไม่ได้มากมายขนาดนั้นนะครับเรียกว่าเป็นตัวหลักของทีมเลยอันนี้ มันยังใช้ไม่ได้นะครับผมแล้วก็ เรอัลมาดริดเนี่ยยังมุ่งหน้านะครับแล้วที่จะหามิดฟิลด์ตัวสำคัญนะครับเข้ามาอยู่ในทีมนะครับเพราะว่าตอนนี้โมดริชก็โรยลาแล้วนะฮะก็มีข่าวกับเอนโซเฮอร์นันเดสนะครับบ่อยมากนะครับ มิดฟิลด์ของเชลซีนะคนนี้นี่ก็อายุน้อยนะฮะแล้วก็เรียกว่า เป็นนักเตะตำแหน่งมิดฟิลด์ระดับท็อปนะในยุคปัจจุบันนะครับก็เรอัลมาดริดต้องการตัวนะครับแล้วก็เชื่อว่าถ้าชูอาเมนี่เนี่ยขายได้ราคาที่ โอเคนะครับก็จะเป็นการรวบรวมเงินส่วนหนึ่งนะครับเพื่อไล่ล่าตัวเอนโซนะครับมาสู่ทีมมาดริดนะครับผมก็น่าสนใจครับสำหรับเอนโซ เฟร์นันเดสนะครับสำหรับผมมองว่านักเตะเล่นได้สบายๆนะครับในมาดริดคือเขาเป็นนักเตะที่มี passion ค่อนข้างสูงนะครับในเกมนะอายุน้อยก็จริงนะแต่มีความแบบ ความลุยนะความกล้าได้กล้าเสียนะครับแล้วก็บุคลิกของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสนใจครับผมรู้สึกว่าเหมาะกับมาดริดมากๆเลยนะครับหน้าตาดีด้วยนะฮะก็ต้องติดตามต่อไปครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ชัวเมนี่ผมก็เชื่อว่าถ้าเกิด มาดริดนะครับบอกหรือเริ่มกระจายข่าวว่าต้องการขายจริงๆเนี่ยนะครับผมก็เชื่อว่าหลายๆทีม ยักษ์ใหญ่ก็สนใจเขาเช่นกันนะครับผมเพราะว่าตัวตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับแบบนี้นะฮะ ยังไงชัวเมนี่ก็ยังมีชื่อชั้นอยู่นะผมเชื่อว่าไม่น่าจะหาสโมสรได้ยากครับมันอยู่ที่ว่าจะมีทีมใดกล้าทุ่มเงินที่สมเหตุสมผลให้กับมาดริดหรือเปล่าแค่นั้นเองนะฮะก็ต้องติดตามต่อไปครับสำหรับชัวเมนี่นะครับว่าจะย้ายออกจากมาดริดหรือเปล่านะครับผม โอเคครับมาที่ข่าวสุดท้ายกันนะครับขอพูดถึงบาเยิร์นมิวนิกดีกว่านะครับผมก็แวนซองคอมพานีนะครับหลังจากที่เอาชนะอูนิโอนนะฮะเบอร์ลินไปได้3-0เลยทีเดียวนะครับก็ ทางของ ผู้จัดการทีมคนนี้นะเขาได้ออกมาพูดนะครับแวนซองคอมพานีเนี่ยเขาได้ออกมาบอกนะครับว่าเขา happy มากๆนะครับที่นักเตะรักษาโมเมนตัมนี้ไว้ได้นะฮะเพราะว่าตอนนี้บาเยิร์นเนี่ยเรียกว่าชนะเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็เริ่มกลับมายิงในแบบสไตล์บาเยิร์นมิวนิกคือยิงมากกว่า1เม็ด2เม็ดอยู่ทุกนัดนะฮะก็เรียกว่า แนวรุกของเขาค่อนข้างจะทำงานอย่างแบบมีประสิทธิภาพนะครับผมแล้วก็เป็นบาเยิร์นที่ เราคุ้นเคยกันนะครับคือเล่นเกมรุกอย่างเต็มตัวนะครับไม่มีแผ่วนะครับก็น่าสนใจครับแล้วก็สิ่งหนึ่งก็ต้องชื่นชมนะครับคอมพานีนะเพราะว่าตอนที่เขาย้ายไปบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยเขายังมีประสบการณ์การคุมทีมที่ค่อนข้างน้อยนะฮะสำหรับแวนซองคอมพานีนะครับแล้วก็มีหลายๆคนนะครับก็มองกันนะครับว่าเฮ้ย มันใช่จริงเหรอที่ไปคุมใหญ่ทีมใหญ่ขนาดนี้ได้นะครับไปได้อย่างไรนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วนะครับว่าตัวเขาเองเนี่ยสามารถจัดการกับทีมใหญ่ๆแบบนี้ได้นะครับแล้วเขาก็มีทักษะนะฮะความคิดนะครับทางการที่เป็นโค้ชได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะเหลือแค่ถ้วยมาประดับบารมีนะสำหรับแวนซองคอมพานีนะก็ต้องดูกันต่อไปครับว่า เขาจะไปได้ไกลแค่ไหนนะแต่เรื่องรูปแบบการเล่นตอนนี้ผมเชื่อว่าแฟนๆบาเยิร์นมิวนิกค่อนข้างที่จะ happy แล้วก็สะใจนะครับก็เป็นทีมหนึ่งที่เล่นฟุตบอลได้มันมากๆนะฮะในตอนนี้ในปัจจุบันนะก็เรียกว่า ปลุกบาเยิร์นมิวนิกกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เอาใจช่วยครับสำหรับแวนซองคอมพานีนะครับแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกด้วยนะครับต้องดูต่อไปครับว่าจะรักษาโมเมนตัมแบบนี้ไปได้นานแค่ไหนนะครับผมซึ่งปีนี้เลเวอร์คูเซ่นนะครับที่แชมป์เก่าปีที่แล้วนะครับก็ค่อนข้างที่จะเล่นได้แบบมีหลุดบ้างแล้วนะครับไม่ได้ว่าแข็งแกร่งเต็มผนึกเหมือนเมื่อก่อนเหมือนปีก่อนๆนะฮะอันนั้นน่าจะเป็นเรื่องของโมเมนตัมนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าบาเยิร์นมิวนิกปีนี้เนี่ยมาทวงบัลลังก์แชมป์แน่ๆนะสำหรับบุนเดสลีกานะครับแต่ผมก็เชื่อว่าถ้วยสำคัญที่สุดนะคือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่บาเยิร์นมิวนิกห่างหายไปพอสมควรนะครับผมเขาจะ comeback กลับมาได้หรือเปล่านะครับแล้วก็ คอมพานีจะสามารถคว้าแชมป์มาประดับบารมีตัวเองได้หรือเปล่านะฮะอันนี้ต้องดูกันต่อไปครับสำหรับแวนซองคอมพานีและบาเยิร์นมิวนิกครับผม วันนี้เป็นยังไงบ้างครับสำหรับข่าวสารในวันนี้ฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพจของเราด้วยนะครับ Asia Bookie Live Thailand นะครับวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ